เน้นหนักแขนแขนแอดหมาน้อยคอยรัก สิบหกธันวาหกแปด
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินมาแล้วเดินทางเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เหลือเพียงสองวันเท่านั้นเราก็จะได้ทราบผลสอบแล้วว่าเลขไหนจะมาขอให้ออกตัวที่เรากาเลยนะคะแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ บางคนก็กาข้อสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนบางคนนั้นก็ยังยืนงงในดงเลขอยู่เลยตอนนี้นะคะ จะกาตัวไหนดีคะครูตัวนั้นก็มักตัวนี้ก็มักเบิ้งคักๆกับมีแต่โตงามๆนะคะ ว่าจะเลือกน้อยๆแล้วนะ พอถึงวันจริงๆรักพี่เสียดายน้องขึ้นมา หลายหางเลยหวานแหทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนอ่ะงวดนี้ขอให้เฮงๆปังๆกันนะคะ มาดูกันที่การบ้านใน อี พี นี้ค่ะ ทุกคนเริ่มกันจากชุดตัวเลขของแอดหมาน้อยคอยรักค่ะ สิบหกธันวาคมแอดหมาน้อยคอยรักให้มาชุดเต็มนะคะ ทุกคนฝั่งซ้ายบนสุดเลยสามตัวจะมี สี่แปดหก สี่แปดเจ็ด สี่เก้าหก แล้วก็ สี่เก้าเจ็ด นะคะ สองตัวบนฟ้าแอดหมาน้อยให้เน้นๆที่เลข เก้าหก กับ เก้าเจ็ด ค่ะ ตัวรองนะคะจะมี แปดหก กับ แปดเจ็ด นะคะ และสำหรับชุดสองตัวลงล่างแอดหมาน้อยคอยรักให้มาให้เน้นๆที่เลข เก้าเจ็ด กับ เก้าแปด ค่ะ ตัวรองจะมี ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์แปด นะคะ และสำหรับตัวเน้นของเขาเน้นหนักแขนๆห่างเดียวของแอดหมาน้อยคอยรักในงวดนี้ชุดสองตัวลงล่างนะคะก็คือเลข เก้าเจ็ด นั่นเองอ่ะมาลุ้นกัน เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ชุดสองตัวลงล่างตัวเน้นของแอดหมาน้อยจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนะคะชุดตัวเลขของแอดหมาน้อยคอยรักหนึ่งธันวาคมเข้าเป็นตัวรองตัวรองสองตัวบนฟ้าก็มีสองห้าอยู่ค่ะเอามาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดหมาน้อยจะเข้าไหมนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้ค่ะฉายาของเขาอาจารย์อุดมธัญหารให้มาในงวดนี้สิบหกธันวาคมค่ะสามตัวบนฟ้าหางเดียวเม็ดเดียวเลยนั่นก็คือเลขหนึ่งเก้าสอง สองตัวบนฟ้าแอดอุดมให้มานั่นก็คือเลขเก้าสองกับเก้าหนึ่งค่ะทุกคนและสำหรับชุดสองตัวลงล่างอาจารย์อุดมให้มาค่ะจะมีเลขหนึ่งห้า สองห้าและเลขห้าห้านั่นเองนะคะทุกคนอาจจะมาไม้สามตัวหางเดียวหนึ่งเก้าสองส่วนสองตัวลงล่างจะมีหนึ่งห้านั่นเองมาดูกันที่ใบนี้นะคะสำหรับใบนี้เป็นชุดเน้นสองตัวลงล่างของอาจารย์อุดมค่ะอาจารย์อุดมให้เน้นๆชุดสองตัวลงล่างหางเดียวเลยนั่นก็คือเลขหนึ่งห้านั่นเองนะคะทุกคนอามาลุ้นกันในงวดนี้สิบหกธันวาคมว่าชุดตัวเลขของอาจารย์อุดมธัญหารจะเข้าไหมนะคะไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดนี้แอดม้าเร็วนั่นเองให้มาในงวดนี้สิบหกธันวาคมสามตัวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลขห้าสามสองนะคะและสำหรับชุดสองตัวลงล่างของแอดม้าเร็วค่ะให้มาหางเดียวตัวเดียวเลยนั่นก็คือเลขห้าสามนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าแอดม้าเร็วจะพาเราปังไหมเราก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยถือว่าชุดตัวเลขไม่เยอะนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างฉายาของเขาแอดน้ำมนต์นั่นเองนะคะแอดน้ำมนต์ให้มาในงวดนี้สิบหกธันวาคมเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยนะคะสองตัวจะมีหกเก้า หก สี่ หก ห้า เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า สาม ตัวกันจะมีเลข ห้าสาม กับ แปดสาม ค่ะทุกคน สองตัวนะคะเขาให้เน้นที่ขีดเส้นใต้นั่นก็คือเลข หกสี่ กับเลข เก้าห้า นั่นเอง ส่วนฝั่งขวาเป็นเลขธูปของแอดน้ำมนต์นะคะสำหรับเลขธูปแอดน้ำมนต์งวดนี้นะคะ สองหกสี่ ค่ะ ตัดเล่น สอง ตัวนะคะ ก็จะมีเลข สองหก หกสี่ และเลข สองสี่ นั่นเองสำหรับเลขธูปของแอดน้ำมนต์นะคะ ทุกคนอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดน้ำมนต์จะเข้าไหมนะคะ รวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้ฉายาของเขาแอดมยมแดงนำโชคให้มาในงวดนี้ สิบหก ธันวาคม ชุดประหยัดของเขานะ งบน้อยจัดชุดนี้ สาม ตัวหางเดียวเลยนะคะ นั่นก็คือเลข สองเก้าสอง ค่ะ แล้วก็เขาให้ สอง ตัวมาด้วยนั่นก็คือเลข เก้าสอง กับเลข สี่สอง นะคะ ทุกคน เก้าสอง และ สี่สอง จะมาไหม ซึ่งสำหรับชุดเต็มของแอดมยมแดงให้มางวดนี้ สิบหก ธันวาคมเด่นไปที่เลข สอง ค่ะ จับคู่นะคะ จะมีเลข สี่สอง หกสอง แล้วก็ เจ็ดสอง ตัวชอบของแอดมยมแดงนั่นก็คือเลข เก้าสอง นั่นเองนะ สาม ตัว สอง หาง สองเก้าสอง แล้วก็ ห้าเก้าสอง ซึ่งชุดเน้นของเขาก็คือเลข เก้าสอง กับ สี่สอง สาม ตัวก็คือ สองเก้าสอง นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดมยมแดงจะเข้าไหม สิบหก ธันวาคม เรามาลุ้นไปด้วยกันเลย ขอให้เฮงขอให้ปังและที่สำคัญขอให้มาตัวที่เราการเลยนะคะ และทีนี้เรามาต่อเนื่องกันกับชุดนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดไทเกอร์นั่นเองให้มาในงวดนี้ สิบหก ธันวาคมค่ะ ชุดวินของแอดไทเกอร์นั่นก็คือเลข หกห้าหนึ่งเก้า ค่ะ สองตัวจับคู่จะมี หกห้า หกหนึ่ง หกเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเก้า และเลข หนึ่งเก้า นั่นเองนะคะ ที่ขีดเส้นใต้ไว้แอดไทเกอร์เขาให้เน้นๆที่เลข หนึ่งเก้า นั่นเองนะคะทุกคนในงวดนี้อ่ะมาลุ้นกันว่าชุดเน้นของแอดไทเกอร์รวมไปถึงชุดเต็มของแอดไทเกอร์จะเข้าไหมนะคะ และไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดนี้ไม่มีนามไม่มีฉายานะคะ สิบหก ธันวาคมให้มาขนมไทยเด่นไปที่เลขหนึ่งนะคะ จับคู่จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และเลข หนึ่งแปด วิ่ง หนึ่ง รูด หนึ่ง นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าจะมีเลขหนึ่งไหม สิบหก ธันวาคมทราบผลไปด้วยกันเลยนะคะ ไปกันต่อที่ชุดนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขขั้นเทพนั่นเองนะ สิบหก ธันวาคมค่ะ เลขขั้นเทพงวดที่แล้วไม่มาหลุดนั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเดินดีอยู่ค่ะทุกคน สิบหก ธันวาคมก็ให้มาในงวดนี้เด่นไปที่เลขเก้านะคะ จับคู่ สอง ตัวจะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ และเลข เก้าห้า นั่นเองนะคะทุกคนอาจจะมาไหมวิ่ง เก้า ในงวดนี้เลขขั้นเทพให้มา สิบหก ธันวาคม เรามาลุ้นไปด้วยกันเลยว่าจะมีเลขเก้าไหมเลขออกวันอังคารนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเลขขั้นเทพนะคะ ทุกคนมี เก้าสอง สองเก้า นี้มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดมยมแดงค่ะแอดมยมแดงให้มาชุดเน้นตัวชอบของแอดมยมแดงนั่นก็คือเลข เก้าสองสองเก้า นั่นเองตรงกันเลยกับชุดตัวเลขขั้นเทพมาลุ้นกันว่าจะมาไหมนะคะ และสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนไม่มีนามไม่มีฉายาแอดมินเจอมาอีกทีหนึ่งก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆใน อี พี นี้นะคะ สิบหก ธันวาคมให้มาค่ะชุด สาม ตัวจะมี ห้าแป ปดสาม ห้าเจ็ดสี่ แล้วก็แปดห้าเจ็ดนะคะสองตัวบนฟ้าแล้วก็สองตัวลงล่างค่ะทุกคนให้มาจะมีเลขแปดสาม เจ็ดสี่ ห้าเจ็ดและเจ็ดหนึ่งนะตัวเน้นของเขานะเน้นหนักๆเลยเขาให้ตัวเน้นเม็ดเดียวนั่นก็คือเลขแปดสามนั่นเองแน่นอนถือว่ามีเลขห้าเจ็ดนี้มาตรงกันเลยกับชุดสองตัวลงล่างนะคะของแอดรัชนกมีโชคค่ะแอดรัชนกมีโชคให้มาชุดสองตัวลงล่างก็มีเลขห้าเจ็ดเช่นเดียวกันแอดมินเคยเทียบชนให้ดูอยู่เรื่อยๆอยู่นะแต่ละ อี พี ว่าเลขเด่นตรงกันในงวดนี้ก็จะมีเลขห้าเจ็ด เจ็ดห้าเช่นเดียวกันส่วนชุดเบิ้ลก็คือเลขห้าห้านั่นเองที่เด่นตรงกันหลายใบนะคะไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดนี้ฉายาของเขาแอดรุ่งนั่นเองนะคะให้มาในงวดนี้สิบหกธันวาคมค่ะทุกคนชุดสามตัวก่อนเลยค่ะจะมีเลขหนึ่ง สาม สี่ สอง ห้า สามแล้วก็เลขสอง ห้า หกนะสองตัวนั้นให้มาสามหางด้วยกันจะมีเลขสอง ห้า สาม สี่และเลขสาม ห้าอีกครั้งนะคะทุกคนสองตัวของแอดรุ่งงวดนี้สอง ห้า สาม สี่และเลขสาม ห้านั่นเองในงวดนี้สิบหกธันวาคมเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยว่าชุดตัวเลขของแอดรุ่งจะมาไหมเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆใน อี พี นี้เลยนะคะและมาดูกันที่ใบนี้ฉายาของเขาแอดแจ็คนั่นเองค่ะแอดแจ็คให้มาในงวดนี้สิบหกธันวาคมสามตัวสาม ห้า หก สองตัวห้า หกกับสาม สองเน้นหนักๆตัวเน้นของเขานั่นก็คือเลขห้า หกกับหก ห้านั่นเองนะทุกคนอาจจะมาไหมห้า หก หก ห้าชุดเน้นของแอดแจ็คค่ะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะจากนั้นเรามาต่อเนื่องกันกับชุดนี้แอดมังกรบินก่อนหน้านี้แอดมินได้นำมาฝากแล้วแต่ว่าเขามีสองใบค่ะทุกคนสำหรับชุดตัวเลขของแอดมังกรนะคะเป็นชุดสองตัวบนฟ้าแล้วก็ชุดสองตัวลงล่างเป็นชุดตัดของเขาด้วยนะคะทุกคนเริ่มจากสองตัวบนฟ้าก่อนเลยสิบหกธันวาคมค่ะแอดมังกรให้มาจะมีเลขเก้า หก เก้า สาม สี่ หกและหก สามอีกครั้งนะคะทุกคนเก้า หก เก้า สาม สี่ หกและเลขหก สามค่ะสองตัวบนฟ้านะคะและสำหรับชุดสองตัวลงล่างของแอดมังกรค่ะให้มาจะมีเลขแปด ห้า แปด เก้า หก หนึ่งและเลขสอง หนึ่งนั่นเองนะคะแปด ห้า แปด เก้า หก หนึ่งและเลขสอง หนึ่งนั่นเองเอามาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดมังกรจะมาไหมทั้งสองใบเลยไม่ว่าจะเป็นสองตัวบนฟ้าแล้วก็ชุดสองตัวลงล่างนะคะสำหรับชุดตัวเลขก็เริ่มหมดแล้วนะคะนำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งกับใบนี้แอดนกค่ะทุกคนงวดที่แล้วก็เข้าสอง สองอยู่นะคะและสำหรับงวดนี้เด่นที่เลขสามค่ะจับคู่จะมีสาม หนึ่ง สาม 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 ห้าและเลขสาม เก้านะคะทุกคนมีทั้งหมดสี่หางด้วยกันสาม หนึ่ง สาม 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 ห้าและสาม เก้าค่ะทุกคนมาลุ้นกันจะมาไหมในงวดนี้และสำหรับชุดนี้ค่ะฉายาของเขาเอาให้รวยนั่นเองงวดที่แล้วก็มาทั้งสอง สองและสอง ห้านะและสำหรับงวดนี้เด่นที่เลขสามเช่นเดียวกันค่ะถือว่าเลขเด่นนะคะตรงกันเลยกับแอดนกนะคะทุกคนอ่ะเอาให้รวยให้มางวดนี้นะคะเด่นที่เลขสามชุดเบิ้ลจะมีสาม สามจับคู่ก็จะมีสาม เก้า สาม ศูนย์ สาม สี่และเลขสาม ห้านั่นเองค่ะทุกคนถือว่าชุดตัวเลขของเอาให้รวยมีสองหางสาม เก้าและสาม ห้าที่ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดนกนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้จะมาไหมนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะ พรุ่งนี้เจอกันในคลิปเก็บตกโค้งสุดท้าย มาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะทุกคนสำหรับวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นชุดตัวเลขของแอดมิสเตอร์บอลก็เป็นไปได้รอติดตามไปด้วยกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมั่นหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ